โอ้ย อัน ชุด ชุดกันหนาวของเด็กๆบ้านนี้นะคะบ้านนี้เขาจะเอาใส่กันอันนอกจากเสื้อผ้าปกติที่ใส่ให้มันอุ่นข้างในล่ะปุ๊บปั๊บนี่จะมีอันร่องกระซองนี่คือว่าเป็นคล้ายๆเลกกิ้งอยู่ข้างในตัวนึงแล้วก็กางเกง แล้วก็เสื้อนี่ก็สามตัวนะคะเสื้อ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  เสื้อยืดธรรมดาเนี่ยค่ะเสื้อยืดแขนยาวแล้วก็ ใส่สเวตเตอร์ให้อีกตัวนึงนะคะ หรือว่าบางเทื่อแม่ปูก็จะใส่เสื้อ กันหนาว หนาๆอีกตัวนึง ใส่ เพื่อสิได้ออกจากบ้านค่ะ ต้องใส่ให้ครบอุปกรณ์ให้ครบบ่งั้นมันหนาวแล้วสงสารเด็กน้อยมันจะบ่สบาย คิดเบิ่งขนาด เสื้อผ้าต่อคนน่ะเท่าไหร่ ลูกสามคน โอ้จะสิแล้วแต่ละคนแต่ไอ้ไอ้ยังไข่อยู่ที่ซอยที่ที่ซอยใส่เองได้อยู่อะค่ะแต่ปุ๊บปั๊บนี่ต้องซอย แล้วการ บางเทื่อนี่ ใส่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ว่าท่านออกจากบ้าน หลังจากใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ปุ๊บปั๊บไปยืนเบ่งอื้อ ก็ต้องลื้อกันออกอีก ลื้อออกทีละสั้นทีละสั้นอีกแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่อีกคิดเบิ่งค่ะแต่ละเสาบางเทื่อแม่ปูนี่แบบ สุดยอดเลยอะไรล่ะลูก ก็เดี๋ยวตามลำดับขั้นตอนสิห่วย อย่างอแงปรับอย่าอย่างงี่เง่าแม่ทำตามลำดับให้อยู่ ถุงมือ เอามา เอางั้นไม่ไปงั้นก็ไม่ทำไม่ต้องทำเองอ่ะงั้นแม่ไม่ทำแล้วแม่เหนื่อยแล้ว ลุกขึ้นเลยอย่าอย่างงี่เง่าปุ๊บปั๊บลุกขึ้น ฮะ จะลุกขึ้นไหม ทุกเช้านี่ปั๊บมีปัญหาเลยไปสายเนี่ยฮะ ไม่ต้องเลย ลุกขึ้นเลยแล้วก็ใส่ ห่วย แห่งย่ามแม่ฝ่าๆของเสียค่ะ ยิ่งเวลาแม่รีบแม่แม่รีบๆนี่สิมักงี่เง่านะปุ๊บปั๊บจะแบบต้องมีปัญหาตรงตรงสั่นทั้งสี่เลย เพราะฉะนั้นแล้วอัน แม่ปูถึงเคยได้บอกได้รีวิวไปแล้วว่า ส่วนมากแม่ปูจะเตรียมของเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้ให้พร้อมคือตอนกลางคืนเลยยามมื้อเช้ามาหลังเด็กน้อยกินอาหารเช้าล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้วก็หยิบเซตไผเซตมันนะคะบ่ต้องไปแล่นหาอยู่ว่า ถุงมืออยู่หม้องหันหมวกอยู่หม้องนี้รองเท้าอยู่หม้องหันจังซี้น่ะ มันจะเป็นการเสียเวลาไปอีกนี่ขนาดว่าแม่ปูเตรียมความพร้อมไว้ ไว้ดีนะคะ บางเทื่อก็ยังมีแบบว่า แล่นขาขวิดกันอยู่ ก็ยังยุ่งๆกันอยู่ เคยแบบบางเทื่อแล้วปุ๊บปั๊บจะลื้อเสียเวลาแม่จัดเซตไว้ให้แล้วจังซี่นะมักสิลื้อแล้วก็สิหาที่ถุงมืออ้ายอยู่ไสถุงมือพี่เพชรอยู่ไสถุงมือพี่พุ่มรองเท้าอยู่ไสนู่นนี่นั่นหมวกโอ้ยแม่ละสิ บ้าตาย บ่ใส่ก็บ่ได้ค่ะบ่ใส่บ่ใส่บ่ใส่หนาบ่ใส่ให้มันครบเซตก็บ่ได้เพราะว่า อากาศอยู่นี่มันหนาวมันหนาวติดลบแล้วมัน อันตราย ว่ารองเท้ากะรองเท้ากับบุนะ รองเท้าบูทนี่ก็คือบุข้างในให้อุ่น คือทุกอย่างแบบว่า safe หมดเลยอะค่ะ บางเทื่อก็สงสารเด็กน้อยแต่งเสร็จนี่ต้องแต่งพอตีแต่งเสร็จแล้วต้องพารีบออกเลยเพราะว่าถ้าอยู่ในบ้านยังคงอยู่ในบ้านอยู่นี่สินะ มันร้อนเด็กอึดอัดสงสารเด็ก เอาไหนหมวกอยู่ไหนปั๊บหมวกปั๊บอยู่ไหน เอามา อืมไหนดูสิเนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บปั๊บเหลือหมวกที่ไหน ใส่ไปปกหูไว้ ไหนเสร็จหรือยังปั๊บเสร็จหรือยังอ่ะบ๊ายบาย
Bye.
บ๊ายบาย อืมอืมอืมเอามาให้แม่เออ อันนี้แม่ตัดเองแม่ตัดเองอ่ะจุ๊บจุ๊บก่อน อืมจุ๊บจุ๊บ